สวัสดีครับคุณครูชวลิต ป้อมาสา ผมนายราชัน ปฐวีศรีสุธา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1เลขที่16นะครับ วันนี้จะมานำเสนอ เรื่องวิวัฒนาการของศาสนานะครับ ซึ่งมีปัจจัยที่ผมค้นพบศึกษามาได้ทั้งหมด4ปัจจัยนะครับ คือ 1. วิญญาณนิยม 2. ธรรมชาติเทวนิยม 3. เทวนิยม และ 4. อเทวนิยมนะครับ ก่อนจะเริ่ม มาดูอินโฟกราฟิกของผมก่อนเลยนะครับ 1. วิญญาณนิยม คือสมัยที่ยังไม่มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ เขาจึงเริ่มมีความเชื่อไปตามความรู้ของตัวเอง เช่น ถ้าสมมุติเราพบก้อนหินที่มีลักษณะแปลกๆ หรือรูปลักษณ์แปลกๆสีผิดเพี้ยนต่างออกไปจากธรรมชาตินะครับ ก็คิดว่าอาจมีพลังงานบางอย่างหรือสิ่งลี้ลับ นะครับ ซึ่งสิ่งลี้ลับหรือพลังงานบางอย่างนี้ ผู้คนสมัยนั้นเขาเรียกกันว่ามานะนะครับ มานะ คือ อำนาจที่ไม่มีตัวตน และ มีชีวิตจิตใจ พลังและมีพลังวิเศษที่บันดาลให้คุณโทษ แก่มนุษย์นะครับ ผู้คนจึงเคารพนับถือ มานะ ในช่วงเวลานี้เขาเรียกว่า สมัยมานะนะครับ พอเกิด หมอผีขึ้นมา ให้ความสำคัญมากขึ้น เขาจึงเรียกกันว่าสมัยมายา แต่พอผู้คนได้ทำความเข้าใจกับมานะให้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็ได้รู้ว่ามานะคือวิญญาณนะครับ ซึ่ง วิญญาณเหล่านี้ มีอยู่ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ ภูเขา ทะเล จึงเกิดการนับถือนะครับ เช่นมีการนับถือสัตว์ มีการนับถือจระเข้ หรือต้นไม้นะครับ ธรรมชาติเทวนิยมนะครับ ก็ได้มีความเข้าใจว่าวิญญาณคือความ มีความสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีศักดิ์สิทธิ์วิเศษ เกินกว่าวิสัยทัศน์ของมนุษย์นะครับ ที่จะไปถึง จึงเรียกวิญญาณว่าเทวดาหรือว่าเทพเจ้า ที่สิงสถิตอยู่ในนั้นตามธรรมชาติทั่วไปนะครับ เทวนิยมนะครับ มนุษย์บางพวก เกิดมีความคิดว่าเทพเจ้าต่างๆ น่าจะมีฐานะนะครับ สูงต่ำลดหลั่นกันไป อย่างมนุษย์นะครับ ก็ มีเทพ ทั้งน่าจะมีเทพเจ้าสูงสุดเหนือกว่าเทพเจ้าทั้งหลาย เหมือนกับ มีราชานะครับ พระองค์ ทรงมีอำนาจที่สูงที่สุด เช่น สร้างโลก และทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมานะครับ ตลอดทั้ง กำหนดชะตาชีวิตของมนุษย์นะครับ พวกที่มีความเชื่อดังกล่าว ยังมีความคิดที่แตกแยกออกไป บางคนคิดว่าเทพเจ้าสูงสุดมีหลายองค์ เช่นศาสนาพราหมณ์เรียกว่าพหุเทวนิยมนะครับ บางคนมีความเห็นว่า พหุเทวนิยม บางคนมีความเห็นว่าเทพเจ้าสูงสุดสององค์คอยทัดทานอำนาจอีกฝ่ายหนึ่ง สร้างแต่สิ่งดีๆนะครับ แต่อีกฝ่ายหนึ่งสร้างแต่สิ่งไม่ดี ดังที่มีสิ่งคู่กันอยู่ในโลก เช่นศาสนาโซโรอัสเตอร์ก็เรียกว่า ทวิเทวนิยมนะครับ อเทวนิยมนะครับ เวลาต่อมามนุษย์มีความเห็นว่าพระเจ้าสูงสุดดังที่เชื่อกันนั้นไม่มี เป็นเพียงมนุษย์คิดขึ้นมาเอง เห็นได้จาก ที่คุณลักษณะต่างๆของเทพเจ้าเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ และเพิ่มมากขึ้นทุกที ทั้งเนี้ย เป็นมนุษย์เป็นต้นเหตุเอง แล้วก็หลงเคารพนับถือในสิ่งที่ตนเองสร้างขึ้นมา ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย จะเกิดขึ้นได้ก็เพราะปัจจัยหลายอย่างประกอบขึ้นมา ดำรงอยู่ไม่ได้ด้วยตัวเอง สำหรับมนุษย์แล้วนะครับ กรรมหรือการกระทำของมนุษย์ต่างหากที่สำคัญที่สุด สามารถดลบันดาลชีวิต ให้ก้าวหน้าก้าวเดินต่อไปได้เรื่อยๆ ครับ ขอบคุณครับ